สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมาจับ ไอตัวด่านนี้นะ ทุกคนคิดว่า ทุกคนแป๊บนึงนะ โอเคเพลงมาเอ้ย อุ้ยเพลงมาแล้วนะครับเอาล่ะเราจะเปิดเพลงด้วยอ่ะ เอาล่ะเพลงมาแล้วนะครับเอาล่ะไม่ต้องปิด ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับเอาล่ะถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ ตำรวจจับใช่ไหมแม่กูไม่โดนจับใช่ไหม นะตำรวจส่งข้อความมาให้ผมด้วยนะ ส่งก่อนนะ ไม่งั้นถ้าจะจับผมก่อนนะผมไม่รู้เรื่องนะ เราจะมาหา วันนี้เราจะมาหา ไม่เอาตัวเดียวไม่เอา เราต้องเอา ตัวไหนดีอะตัวไหนดีอะครับไม่รู้ งั้น เราตัวนี้กันนะครับตัวนี้ ละก็ตัวนี้นะครับ ไม่เอาตัวการเวลานะฮะมันรอนาน แค่สองตัวกันนะฮะ เดี๋ยว วันนี้จะมาจับตัวนี้ก่อนเลยนะ เราคิดว่าเฮ้ยนี่มันโคตรยากเลยว่ะทำไมมันเป็นและ แบบสี ดำหรือสีขาวหรือสีดำหรือฟ้าหรือสีฟ้าออก หรือฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนสิว่าจะทำให้มันเป็นระดับแบบนั้น ผมก็อยากจะบอกว่า ผมอยากจะบอกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถามหาสามตัวก็ได้เพราะว่าเวลาผมเยอะนะฮะตรงนี้ไม่ต้องเรียนนะไม่ต้องเรียนตัวนี้อยู่ในปานกลางนะอาจจะเป็นปานกลางเข้มก็ได้ผมอาจจะไม่รู้นะฮะอาจจะมาหาตัวภาพด้วยนะฮะ แต่ ปิดรันนะหลายคนก็เฮ้ยกูเกลียดเกมนี้ว่ะเกลียดแม่เลยอยากทุบตาเลยเฮีย เล่นไม่ได้นะฮะ หลายนะฮะหลายคนนะฮะยังไม่รู้นะฮะ ถึงไซเบอร์พัง2077ดูมาใหม่เลยนะฮะ รุ่นจีนด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มันเป็นล็อบบี้ที่ผมเล่นมาตั้งนานแต่ผมก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะผมโง่ไปนะ IQ ผมมีแค่2%นะฮะ แต่ผมมี IQ ในการเล่นเกม 5 ล้านนะฮะ 5 ล้าน IQ นะ ตรงนี้จะไปไม่ได้ต้องไปขอบขอบนะ เฮ้ย โปชิโน่เท่านั้นที่จะเล่นได้ ดูนี่สิโปชิโน่เท่านั้นที่จะเล่นได้ทำไมเป็นระดับยาก มันจะโทรศัพท์ไอเพดอะไรว่ารุ่นโทรศัพท์ จะตีเนี่ยไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ เก็บตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ ผม โกงนะฮะ นี่นะฮะ วิธีฟรีนะฮะ วิธีการโกงแบบ ขั้น ultimate IQ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เราจะมา เก็บมันให้ได้ นะฮะ นี่นะฮะ ความยากของไอ้นี่นะฮะ เป็นระดับกลางนะฮะ แล้วก็ไอ้ล็อบบี้ตรงนั้นเข้าไปนะครับ ล็อบบี้ตรงนั้นคือระดับง่ายมันมาบวกกันไง มันก็กลายเป็นระดับยากไงเออ ใช่ไหม พูดถูกปะ ตืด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 เอาล่ะทุกคนเอ้ย มีคนจะมาถอดรหัสแกจะมาถอดได้ไง แกมันโง่อยู่แล้ว ผมคิดว่าตรงนี้จะต้องเป็นจุดสุดท้ายแน่ๆเลยนะครับ เร็ว นี่นะครับนี่ไงไง นึกว่า เอ้า กูเล่นมาตรงนี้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 แล้วบางคนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เร็ว มันโกงได้ คนที่ได้ตัวนี้มาสุดๆนะครับ ทิ้งเลยนะฮะ เอออันนี้ผมจะเล่นทีหลังนะ เอาละ เราไปก่อน อ้าวไม่เป็นไรนะฮะ จะมาหาตัวนี้กันนะ นะฮะ ได้แล้ว เพลงมันโคตรมันเลย ไป ไม่ไหวแล้ววาร์ปแม่มนะฮะ เอาล่ะ ผมก็ยังมีเวลาอีกนะฮะ สรุป ไม่ต้องแล้วนะฮะ สุ่มมั่วๆเลยว่าจะเอาตัวไหนดีนะฮะ เอากี่ตัวนะฮะ นะ ยาว ยาวยาวยาวมาก ยาวแต่ตายนะฮะล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะ ตรงนี้นะ เสียง ไป อึ๊บ ฮุยา ฮึบ อึ๊บ เป็นไง สงสัยมันจะแอบนะฮะ มันเดินมาถึงตรงนี้นะ ก้าวแรกนะฮะ ไม่เป็นไรนะ ก้าวที่สองนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก้าวที่สามนะฮะ มันประมาทนะ มันคิดว่ามันสามารถกระโดดมาตรงนี้นะฮะ กระโดดมาลงลาวานะฮะ แล้วมันก็ขึ้นมานะ มันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ จบนะฮะ แล้วเราก็จะตายอยู่ตรงนี้นะฮะ ว้าว ผมอยากดูว่า ผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ย อะไรของกู ผมอยากจะมาตรง ตรง SNOW นะฮะ จบนะฮะ กูไม่พูดชื่อแม่งแล้วนะฮะ พูดชื่อก็จะเสียเวลานะฮะ นะฮะ นี่เปิดดังๆ เลย ลิขสิทธิ์มานะครับ ยังไม่รู้จักลิขสิทธิ์เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมก็จะเปิดเพลงนะฮะ อยากรู้นะฮะว่าลิขสิทธิ์มันมีอะไรบ้างนะฮะ ไม่ใช่ไป คือผมอยากรู้ว่า เออ กูไม่พูดแม่งแล้ว เออ อยากรู้ว่าลิขสิทธิ์อันนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่า ตัวน้ำแข็ง ไอตัวนี้ โอเค โอ้ย ติดอยู่ตรงนี้นั่งตั้งนานแล้วอะ อี my god ได้สักที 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 อย่าไปกลัวนะตรงนี้นะฮะ คุณนะฮะ ไปเลยนะ ไฟพัง 2077 ไปตรงนี้ไม่ต้องมอง ไม่ต้องกลัว ขึ้นมาเหยียบเสานั้นนะ ผมจบแล้วนะฮะ อีกทีนึงกูออกแล้วนะฮะ เอาล่ะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อีกครั้งเดียวแล้วนะฮะ เอาล่ะ อีกครั้งเดียวถ้ากูร่วงไปอีก มาหาตัวอื่นกันนะฮะ มันเสียเวลา เวลาตัวนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะฮะ รู้ไหมกว่าผมจะหามาได้อะมันใช้เวลาเป็นปีเลยนะเว้ย ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อเหรอ เดี๋ยวชกหน้า อะไรนะ ชกทีนึงปั๊บแขนกูขาดแม่ง เออ ขึ้นมาได้สักทีนึงไง ขึ้นยังก็ไม่เคยขึ้น แต่ยังไงก็เรื่องของฉัน อี my god oh my goodness ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกดไลค์ แค่ผมอยากให้คุณมาดูช่องผมเยอะๆนะฮะผมก็ ยิ้มปากฉีกแล้วนะฮะ ตัวทน ก็จะขึ้นไป ไม่ สิ่งที่ฉันทำมาตั้งแต่เด็ก ตืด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  เนี่ยเล่นมาตั้งนานเลยจำเพลงฉันไม่ได้ เอาเวลาเล่นไปเรียนหนังสือก็ยังดีเนาะ ตอนนี้กูเป็นเด็กอัจฉริยะละ ถ้าหาครบทุกตัวนะป่านนี้กูเป็นเด็กอัจฉริยะละโตมานี่โคตรรวย มีเงินเท่าไหร่นี่เปย์สาวให้หมด เปย์ไอโฟน เปย์สาว เปย์บ้านแล้วก็ เป็นตัง แต่งตั้งเป็นนายกคนที่สอง ป่านเนี้ยนะ นะ ตอนเนี้ยคนอัดคลิปเกมเนี้ยน้อยน้อย สำหรับคนดูก็อาจจะคิดว่าน่าจะเยอะนะฮะ แต่น้อยนะ ตรงเป้าหมาย ซุปเปอร์พัง 2077 เริ่มออกทำงาน ปิ้ว yes ขึ้นมาตั้งนานเพื่อสิ่งนี้นะฮะ เพื่อสิ่งนี้นะฮะ กูเกลียดชีตัวเองมากที่สุดเลยนะฮะ ตอนนี้นะ จำไปยังไงฟะ มันต้องย่ำข้างบนสุดเลย เออ มันต้องย่ำข้างบนสุดไปเลย แล้วเราจะหาตัวหนึ่งต่อนะฮะ มีตัวเสริมนะฮะ ว่ามันต้องตัวเสริมก็ได้ปีนตรงนี้ให้ได้ก่อนเถอะ โอ้ยคัน อึ๊บเอาละ อุ้ย ได้แล้วอุ้ย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย No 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 น่ะ ผมเกลียดไอ้หนามนี่มากเลยทำไมต้องมีมันด้วยกระโดดมันก็บังเลย มันบังอะ อุ๊ยนั่นไงมันบัง เอาใหม่เอาใหม่ อุ๊ยโอ้ย ไม่มีจะทำให้มันไม่เสียเวลานะฮะมีแค่ทางเดียวแบบนี้นะ เออเวลานะฮะ แต่ถ้าในความจริงนะ เวลานะฮะปีนบันไดยังจะดีกว่านะฮะ ว่าป่านนี้ในความจริงนะกูขึ้นปีนได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นล็อบบี้นะกูตกตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก้าว พวกกู กลัวขีดนะ แล้วพอ เอ้ยพอกำลังจะมานะเออกูไม่กลัวหรอกพอมาเข้าจริงนะฮะเออกูกลัวแล้วกูไม่ไปกูไม่ไปไม่ไปนะฮะ โอเคนะฮะ มันท้าแข่งกับผีอะแต่เอาจริงๆแบบ ก็กลัวกลัวตาผีแม่ง โอ้ย โอ้ my god โอ้ละเราจะมาหา ตัวผมว่าไม่เอาแล้วล่ะเนาะเออเบื่อแล้วแหละเบื่อแล้วแหละนะฮะเบื่อแล้วแหละไม่เอา เอาจะมาหาตัวโทกันนะฮะ หันหลังก็ไปนะฮะสุดขีดขอบโลกนะฮะ เสร็จแล้วให้คุณลันนะฮะรีบลันไปเลยนะรีบรีบ รีบเลยนะวิ่ง สุดแรงนะฮะเหนื่อยก็ต้องวิ่งนะยังไงก็ต้องวิ่งนะถึง จนจะตายก็ต้องวิ่งนะฮะผมมีอีกอย่างหนึ่งมาให้ท่านทุกคนดูด้วยนะฮะ นี่นะนี่คือร้านนะฮะขายยาบ้านะ เราเข้าไปที่ร้านขายยาบ้าแล้วเราก็เอา ไอ้บ้านี่ขึ้นมาแล้วเราก็จะหนีมันนะฮะแกล้งเป็นหนีมันนะตามเรานะฮะเหมือนสาวเวสีนะฮะที่จะแก้แค้นนะเราก็จะหาตัวนี้ได้เลย เป็นตัวปุ่มๆนะฮะที่ รู้เลยว่าต้องเป็นโครงกระดูกแน่ๆมันหายไปแล้วนะฮะ ที่ฉันจะหลอกที่ว่าแกจะหลอกฉันได้งั้นเหรออย่างนี้มันพูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้อง เฮ้ยเอาละ ฉันรู้อะไรเงี้ยแล้วฉันต้องขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วเขาก็จะใช้เวลาทั้งวันนะฮะแบบนี้นะฮะ ในเมื่อคำตอบก็อยู่ในนี้นะฮะ ก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ ในเมื่อคำตอบมันก็อยู่ในนี้นะฮะ พิมพ์ไปเลยนะฮะ โอ้ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ ถูกไหม ผมพิมพ์ถูกปะ ไม่พิมพ์ไม่ถูกนะฮะเอาใหม่ นะฮะเรากด N นะไม่ได้กด เว้นวรรค เคเว้นวรรคของจริงแล้วนะฮะ แล้วก็ พิมพ์ตามผมเลยนะฮะกล้อง คือกล้องผมอาจจะไม่ชัดก็ได้นะฮะ คำแรกนะ A นะพิมพ์ไปหรือยังนะฮะคำที่สองนะ N นะฮะพิมพ์ไปหรือยังนะฮะคำที่สามนะ S นะฮะพิมพ์ไปหรือยังคำที่สี่นะ W คำที่ห้า E คำที่หก R แล้วก็ search ได้แล้วนะฮะ นี่ แกหลอกฉันได้แล้วฉันก็เลยหลอกแกกลับไงล่ะ เอาล่ะไม่มีอะไรแล้วนะฮะผมก็แค่จะมาอัดวิดีโอเล่นๆนะฮะเพราะกูเหงานะเหงามากในช่วงนี้ YouTube ก็ ไม่สนุก TikTok ก็ ไม่สนุกมีแต่ประธานอะไรก็ไม่รู้ ประธาน ประ ลอยไป